รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก
นนทกผู้น่าสงสาร ถูกเทวดาแกล้งถอนผมจนหัวโล้น ทำให้รู้สึกน้อยใจนัก มันจึงมาร้องคร่ำครวญต่อหน้าพระอิศวรบรมเทพ
เออ ข้าพระบาทรับใช้พระองค์เจ้ามาช้านาน ดีแต่ถูกเหล่าเทวดารังแกข่มเหง ขอพระองค์เจ้าโปรดประทานพรให้ข้าพระบาทมีนิ้วเพชร ชี้ผู้ใดก็มวยชีวิต เพื่อให้ใครๆได้ยำเกรงข้าพระบาทสักเพียงเล็กน้อยบ้างเถิด
เห็นแก่เจ้านั้น
อืม ถึงทีข้าบ้างล่ะ
พระอิศวรกริ้วโกรธเป็นอันมาก จึงมีเทวบัญชาให้องค์พระนารายณ์เทพผู้ดำรงธรรมไปสังหารนนทกเสีย
เทพนมปฐม
พระนารายณ์จึงแปลงเป็นนางอัปสรผู้สวยงาม
พรหม ที่มา
มาร่ายรำต่อหน้านนทก
เฉิด ชิ้นฝ่ายว่านนทก ก็รำตามด้วยความพิสมัยเอ่ยไหล ลงถึงทางหน้ากวนมวลหางวงก็ชี้
อะไรกันเนี่ย
ดูครับ มันต้องไปหาที่น้ำขุ่นมันจะได้ ไม่รู้ นี่ไงต้องไปหาที่น้ำขุ่น เฮ้ยพากูไปล้างน้ำก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยคือลูกไปถ่ายต่อก่อนเลย ไอ้เซฟไอเซฟไอเซฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้จริงจังแล้วนะ
เอออ่ะต้องให้กูพูดว่าไง
มึง มึงยกมือไหว้
เฮ้ยเฮ้ย เทวดาต่อยกันนี่เหี้ย
ตาเหลือกตาโลปากแดง ไปไปหนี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 ไอ้เกอร์หนี แม่งอยากขี่มึงออกยังวะ จะไม่ใช่ผู้หญิงกูเตะกิ่งเป็นลูกขนุนเลย เออ นี่ก็ลงเตะเป็นบอลเลยแหละไอ้เหี้ย
เอาไหมกาที่ผายมึงอ่ะ
เอาแล้วตีนะ
ครับมีไก่ด้วยครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย เจ๊คำน้อยครับเจ๊
เอามาไม่ไม่ไม่
เหี้ยเอ้ย
เอาไปเหี้ยเอาไหมไอ้สัตว์ เดี๋ยวพันเอาเปล่า ไม่เกี่ยวนะเอ้ยต้องใส่เสียงด้วยป่ะ